ก็กราบสวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง บี บี เอ็ม กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาต่อเนื่องจากเอ่อคลิปที่แล้วนะครับ ก็ผ่านมาเดือนก็เร็วเหมือนกันนะเนี่ย ก็มาดูกันนะครับว่ามีชุดอะไรเข้ามาเพิ่มกันนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าผมจะมาบอกว่ามีชุดอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ก็นี่ครับมีประมาณนี้นะครับ ชุดที่เข้ามาก็เดี๋ยวผมที่บอกไปก็จะมีชุดนี้แล้วหนึ่งครับที่เข้ามากลับมาขายนะครับ แล้วก็ชุดนี้กลับมาขายนะครับผม สำหรับทุกคนก็อยากจะได้ของแค่บางชิ้นที่อยากได้จริงๆก็จะมีเอ่อตาพันสามนะครับ ก็ตอนนี้ผมเก็บเพชรซื้ออยู่นะครับ ก็นี่นะครับเป็นเอ่อตาเป็นรอยเย็บนะครับ ก็เข้ามาที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับใครที่แบบซื้อแล้วนะครับ ก็โชคดีไปนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเอามาขายเป็นเพชรหรือขายเป็นเงิน ผมน่าจะคิดว่าเป็นเพชรนะ ประมาณหลักพันเหมือนกัน มาดูทางปากกันนะครับ นี่ครับก็ปากมีกลับมา ปากเอามาขายแล้วนะครับ ก็จะมีปากนี้ อันนี้ผมเพิ่งซื้อนะครับ เพราะตอนแรกไม่มีนะครับ มาดูหูกันนะครับ โอ้โห หูเป็น อันนี้เป็นหูใหม่นะ หรือเปล่าผมจำไม่ได้นะ ก็ใบหน้า ใบหน้าก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ผมเพิ่งซื้อ แต่เออเป็นที่เป็นรองเท้านะครับ เป็นรองเท้าหมียังไม่มานะครับ รองเท้าแบบสีขาวที่ผมใส่อยู่เนี่ยครับ ยังไม่มา ก็มีรองเท้าที่เปื้อนรังสี ก็บางคนก็เอาไปใส่เป็นเลือดอะไรประมาณนี้นะครับ เอ่อ มาดูทางของใส่ผมใส่ด้านหลังแล้วก็ตกแต่งหน้านะครับ ก็จะมีเอ่อของใหม่มีเอ่อที่เป็นรูปมือคล้ายแบบหุ่นเชิดนะครับ ก็เป็นของใหม่นะ ผมเพิ่งเห็น แล้วก็อืมผ้าคลุมมั้ง ผมไม่แน่ใจนะ ก็ของก็จะมีประมาณนี้ เอ่อ มาดูที่แบบกรอบอันนี้มั่งนะครับ ก็จะมีเหมือนเดิมนะครับ เป็นเอ่อแบบคล้ายๆแบบยังไงอะ รังสีอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วก็ของฮาโลวีนเนี่ยแหละนะ มาดูทางสีเสื้อ สีเสื้อก็มีประมาณนี้นะครับ สีผม สีตา แล้วก็สีแต่งห้องนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ ก็ไม่มีอะไรมาก ผมแค่มาอัปเดตต่อเฉยๆนะครับ ว่ามีของอะไรเข้ามาเพิ่มบ้าง ก็จะมีเสื้อนี้นะ ที่เข้ามาเพิ่ม แล้วก็เอ่อ น่าจะเสื้อนี้ด้วยหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ เอ่อ น่าจะไม่มีแล้วนะครับ เออ แล้วก็หัวนี้นะครับ หัวนี้เอามา เอามาแล้ว แต่ตอนแรก เอ่อ ปีที่แล้ว เขาเอามาเปิดกล่อง <laughs> ปีนี้เอามาขาย สำหรับใครที่ยังไม่ได้ซื้อก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยแล้วกันนะครับ ว่า เอ่อ ทรงผมนี้มัน อยู่ในราคาเท่าไหร่ ผมจำไม่ได้เพราะผมเปิดมาจากกล่องนะ ถ้าเสียงผมแปลกๆก็ขออภัยด้วยแล้วกัน ช่วงนี้ก็เจ็บคอนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมตัวผู้ชายก็เราก็ไปดูของ ทางของผู้หญิงบ้างแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรเข้ามาเพิ่มเติมบ้าง โอเค มาครับ ทางเสื้อผ้าผู้หญิงนะครับ ก็ อืม เดี๋ยวดูจากหัวก่อนแล้วกัน หัว อืม ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะเหมือนเดิมนะ ที่ไม่ได้แบบเปลี่ยน ไปอะไรมาก ของก็ปกตินะครับ อ้อ นี่ไงตามมาขายแล้ว ก็ เก้าร้อยเอง เก้าร้อยเพชรนะครับ ก็เก็บตังค์ซื้อกันได้นะครับ ก็ตอนนี้ รหัสนี้ เอ่อ เพชรไม่พอ โอเค ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะ ถ้าแบบ มีอะไรเข้ามาเพิ่มเติมผมจะมาอัปเดตอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ เพราะพอดีแบบ ผมไม่อยากปล่อยคลิปนานนะ เพราะแบบ กว่าจะทำอะไรเสร็จด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยมีเวลานะครับ เน็ตก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็จะนานๆทีเข้าเกมนะครับ ก็ สำหรับใครที่อยากเล่นด้วยนะครับ ก็คอมเมนต์ เอ่อ ชื่อไว้แล้วก็ ชื่อไว้ก็พอนะครับ เดี๋ยวผม เอ่อ แอดไป ไม่ก็ แอดชื่อตามนี้เลยนะครับ ก็แนะนำให้แอด เอ่อ รหัสนี้มาดีกว่านะครับ ก็พอดีแบบเล่นรหัสนี้นะ แต่พวกนี้ก็จะ แบบเป็นแนวเก็บเวล เก็บของเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ เพราะแบบไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ เอ่อ เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามีอะไรเข้ามาเพิ่มหรือเปล่า อืม ก็ไม่น่ามีอะไรเข้ามาเพิ่ม ก็จะมีก็ อันนี้ก็จากหอคอยเลเวลห้าสิบก็เปลี่ยน โอเค เอิ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปดูที่กล่องก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ เอิ่ม ที่กล่องก็เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับ ก็ มีของเหมือนเดิม น่าจะหมดฮาโลวีนนะ ของน่าจะหาย ก็ ฤดูนี้ก็เหลือประมาณอีกห้าวันนะครับ ก็หมดแล้ว ต่อไปก็น่าจะเป็นเอ่อคริสต์มาสหรือเปล่า หรือว่าฤดูอะไร ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ รอดูกันนะครับว่าฤดูต่อไปจะเป็นฤดูอะไร อันนี้ก็เหลืออีกห้าวันแล้ว มาดูทางเอ่อหมุนมั่งแล้วกันว่ามีชุดอะไรมั่ง ก็น่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่า ผมต้องกลับไปย้อนดู ว่าเออ น่าจะไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวไปดูที่ลีนะครับ ลีก็ น่าจะเอ่อ มี มือ มีกระเป๋านี่มาใหม่ โอ้โห ทุกคน โคตรเสียดายอันนี้เอ่อปีที่แล้วหน้ากากอันนี้ นักฆ่านะครับ เอามาขายนะ แต่ผมซื้อไม่ทัน ใช้ใช้เงินขายนั่นแหละ รอบนี้เอามารีเดี๋ยว ผมจะเอ่อ ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่รหัสไหนนะ เดี๋ยวผมลองเปิดตั้งแต่รหัสสุดท้ายเรียงเรื่อยๆเลย ผมไม่แน่ใจนะว่าเอิมอยู่ในรหัสไหน ผมจำได้ว่าผมซื้อมาไว้นะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ นี่ไง เนี่ยนะรหัสเนี้ยผมซื้อมาไว้ ดีนะผมซื้อเก็บไว้นะ เพราะ มันเอามาขายในปีที่แล้ว รอบนี้มันให้รี ก็น่าจะสลับไปเรื่อยๆนี่แหละครับ โอเค ไหนๆก็เข้ารหัสนี้แล้วผมขอซื้อเอ่อ ตาเลยแล้วกัน โอ้โห ผมน่าจะซื้ออันนี้ดีกว่า เพราะตานั้นรหัสผู้หญิงผมไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว โอเค ภายในห้าวันนี้รองเท้าน่าจะเอามาขายอยู่นะครับ รองเท้าที่เป็นรองเท้าหมี น่าจะเอามาขายอยู่ น่าจะซื้อกันทันครับ โอเค เดี๋ยว ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมขอ อนุญาตซื้อ อ่า ตาแต่ละรหัสก่อนละกัน ของแต่ละรหัสก็จะมีแบบ เป็นของฤดูเยอะอยู่นะครับ ก็ ไม่ค่อยมีอะไรมาก เดี๋ยวอีกไม่นานนี้ผมก็จะมาเอ่อทำคลิป หมุนหนึ่งร้อยครั้งนะก็ เหมือนคลิปเอ่อที่ผมลงไป เดือนที่แล้วนะ โอเคก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็จบคลิปเลยแล้วกันก็ ผมต้องไปตัดคลิปอะไรอีกเยอะแยะนะ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่จะได้ ขึ้น ขึ้นมาให้เด้งขึ้นมาคนจะได้เห็นนะครับก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับทุกคนก็ ไว้เจอกัน รอบหน้าแล้วกันก็ฝากไปติดตาม TikTok ด้วยนะครับ พอดีผมจะทำเกี่ยวกับใน TikTok เยอะสุดนะครับ นี่ก็จะเป็น ผมนะครับก็ ผมจะมาลงคลิปนี้เยอะ สุดก็มาติดตามกันด้วยนะครับก็คนดูไม่มีสักเท่าไหร่ก็ มีแค่นิดเดียวก็ ฝากกันมากดติดตามแล้วก็กดใจกันด้วยนะครับก็ ถ้าถึง หนึ่งพัน ผมก็จะเอ่อไลฟ์ไลฟ์ใน TikTok แล้วกันเนาะเพราะ จะได้มีกิจกรรมมาให้ทุกคนด้วย โอเคนะครับก็ ฝากแต่เพียงเท่านี้แล้วกันก็ ไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ